จอดรถไว้นานควรถอดขั้วแบตไหม และควรถอดขั้วไหนก่อน ถ้าไม่ถอดจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ รถที่ไม่ได้ใช้งานนานหากจอดนานตั้งแต่ 1 เดือนขึ้นไป หรือไม่มีเวลาต้องมาสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ทุกอาทิตย์ควรจะถอดขั้วแบตเตอรี่ออกเพื่อให้ไฟในแบตเตอรี่หมดช้าลง การถอดขั้วแบตเตอรี่ออกสามารถถอดออกเพียงขั้วลบขั้วเดียวก็ตัดไฟได้ แต่หากต้องการถอดออกทั้งสองขั้วจำเป็นจะต้องทำการถอดขั้วลบออกก่อนทุกครั้งแล้วตามด้วยขั้วบวก เพื่อป้องกันการลัดวงจรจากเครื่องมือไปโดนตัวถังขณะที่ถอดครับ โดยวิธีการถอดมีดังต่อไปนี้ครับ ช่างเคให้ใช้ประแจเบอร์ 10 ขันไปที่ขั้วลบ แล้วถอดออกนะครับ ส่วนขั้นตอนในการประกอบกลับนะครับ ถ้าถอดขั้วบวกให้ใส่ขั้วบวกก่อน แล้วตามด้วยขั้วลบ หลังจากนั้นให้ใช้ประแจเบอร์ 10 ขันเข้าไปให้ตึงมือพอนะครับ ถ้าไม่ถอดขั้วแบตเตอรี่ออก ไฟในแบตเตอรี่จะถูกจ่ายไปเลี้ยงให้กับไฟเลี้ยงกล่อง ECU ระบบเครื่องยนต์ วิทยุ นาฬิกา ระบบกันขโมย ECU และระบบต่างๆ ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าจะถอดกุญแจออกและล็อกรถเอาไว้แล้วก็ตาม และในกรณีที่หนูกัดสายไฟยังช่วยป้องกันการเกิดไฟไหม้จากไฟฟ้าลัดวงจรได้อีกด้วยครับ นึกถึงโตโยต้านึกถึง K.Motors